อยู่กับทีมงาน MetalBridges ครับ ผม Webmaster Not ใน ROV Arena of Valor เซิร์ฟไทย และนี่ก็คือ 5 เทคนิคการเล่น Paine วาทยากรผู้บรรเลงบทเพลงออเคสตราคนนี้ก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาต่อจากอาต้านะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องที่ 1 skill มารู้จักกับ skill กันก่อน ถ้าติดตัว Soul Divide หลังจากการใช้ skill การโจมตีปกติจะเป็นการหายตัวไปข้างหลังศัตรูแล้วฟันอย่างรุนแรงครับ ท่าที่ 1 Soul Tiding จะเป็นการบังคับร่างวิญญาณครับที่เคลื่อนที่เร็วและสามารถโจมตีศัตรูเมื่อวิ่งผ่าน ร่างวิญญาณนี้จะไม่สามารถโดนโจมตีได้นะครับ จะต้องไปโจมตีร่างต้นที่ยืนอยู่ และถ้าเวลาหมดหรือกดใช้ skill อีกครั้งร่างต้นก็จะ warp มาตรงที่วิญญาณอยู่นะครับ ท่าที่ 2 Elegy จะเป็นการสร้างวงเวทรอบบริเวณสร้างความเสียหายเวทใส่ศัตรูพร้อมติดใบ้ครับ และถ้าเรายืนอยู่ในวงเวทสักระยะหนึ่งก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังงานให้กับเราด้วยนะครับ และท่า2นี้ก็ยังได้ skill ติดตัวด้วยนะครับ ถ้าเราได้รับความเสียหาย รอสักพักเลือดก็จะเด้งกลับมานะครับ ท่า ulti Acknowledge จะเป็นการกระโดดไปข้างหลังครับ เสร็จแล้วจะพุ่งโจมตีไปข้างหน้าแบบโคตรไกลเลยนะ โจมตีศัตรูที่พุ่งผ่าน แต่ถ้าโดนศัตรูที่สุดระยะกระโดดก็จะได้รับ damage รุนแรงมากนะครับ เรื่องที่ 2 step การเล่น Paine เป็นฮีโร่ในตำแหน่ง Mage Assassin ครับ ฟาร์มไวมากนะ กด skill แล้วต่อด้วยการโจมตีปกติก็จะเป็นการหายตัวไปฟันอย่างรุนแรง แล้วก็อย่ามัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มนะครับ ช่วยเพื่อนที่เลนใกล้ๆด้วยนะ เข้าไปติดใบจัดการเรียบร้อย ถ้ามัวแต่ฟาร์มก็ไม่ได้ kill อ่ะ ก็ดีฟาร์มไม่ได้ท่า ulti มาใช้นะครับ ทีนี้ก็จัดว่าโกงเลย ท่า ulti กระโดดโคตรไกล เล็งเป้า กระโดดเข้าไปเก็บ kill ที่เหลือก็ combo ปกติครับ ใช้ skill แล้วก็โจมตีปกติ จะเป็นการ warp ไปฟันข้างหลังโคตรแรงเหมือนกัน ยังมีอีกตัวครับท่าหนึ่งพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว warp ไปฟันข้างหลัง มีเพื่อนสนับสนุนอยู่ ตีรัวๆเรียบร้อย เก็บ 3
Who else wants to join?
ระหว่างที่ฟาร์มอยู่ก็พยายามดู minimap ด้วยนะครับ มีเรื่องตรงไหนเล็งไว้ก่อน ตรงนี้มีเรื่องครับ มีตัวเลือดบางอยู่ เอลซูกระโดดเข้าไป ใช้ skill warp ไปฟันข้างหลัง ใช้ skill warp ไปฟันข้างหลัง แค่นี้แหละ ดู minimap ไว้ครับ เดินเข้าไปในระยะ แล้วก็ใช้ท่า ulti ได้เลยนะ เล็ง ชาร์จ พุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว จะไปไหน ใบมัน ตี skill ตี เก็บไปหนึ่ง ยังมีอีกตัวครับโอ้ยเลือดลด เลือดลดก็พยายามถอยออกมาครับ เข้าไป gank เบาๆ นี่ไงล่ะ แล้วก็ให้เพื่อนจัดการแล้วกัน ยังมีอีกตัว แยกจิตเข้าไปฟัน แล้วก็ถอยเลยแหละ เกือบตาย ถ้าเลือดน้อยช่วย assist ก็พอครับ ไม่ต้องหวัง kill นะ มันเล่นง่ายมากครับตัวนี้ดู minimap ไว้ แล้วก็เล็งท่า ulti จากระยะไกล พุ่งเข้าไปเก็บ kill เก็บ 2 ยังมีอีกตัวเวเรสต้องระวังครับ ตัวนี้ดูดเลือดได้นะ มาเพื่อเราตามมาสนับสนุนก็ ตีไปรัวๆเรียบร้อย จังหวะใช้ท่า ulti ก็ต้องดูดีๆนะครับเล็งตัวเลือดบางๆไว้กระโดดเข้าไปได้ kill แน่นอน แล้วก็บวกครับถ้าอยู่วงในก็ใช้ท่าหนึ่งหนีออกมาก็ได้นะ ตั้งหลักก่อน ตัวเราบางครับ ได้ item ฟื้นคืนชีพแล้วครับอ๋อเอลซูชอบเลยตัวเลือดบางเนี่ยหนีไปทัน เอาลิงมาจากไหน ให้เพื่อนลุม ถ้าไม่ใช้ skill การโจมตีปกติก็จะเป็นยิงไกลนะครับแต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ นี่ครับ เบาเบา กดใช้ท่าดีกว่าครับ แล้วค่อยโจมตีปกติค่อยแรงหน่อย ถ้า ulti ก็ใช้ส่องดูได้นะครับ ระยะมันค่อนข้างไกลโจมตีปกติโคตรเบาใช้ skill ดีกว่านี่ไงล่ะ มาคลิปยังเข้าต่อเนื่องครับเอลสูตัวบางกระโดดเข้าไปอย่างรวดเร็วเก็บ kill อย่างรวดเร็วเป็นไงล่ะ โคตรโหด เล่นโคตรง่ายอ่ะ เรื่องที่ 3 การออกไอเทมสำหรับเพลในแบบที่ผมเล่นครับชิ้นแรกออก Loki Curse เพิ่มพลังเวทลด cooldown และหลังจากใช้ skill การโจมตีถัดไปก็จะแรงขึ้นนะครับและ skill ทีเด็ดก็สำหรับใช้ในการฟาร์มนะครับตี monster ป่าแรงขึ้นแล้วก็ได้รับ EXP เพิ่มขึ้นและทุกครั้งที่สังหาร monster ป่าก็จะได้รับพลังเวทเพิ่มขึ้นด้วยครับซ้อนทับได้สูงสุด 30 ครั้งเลย ชิ้นที่ 2 ออกรองเท้า Gilded Greaves เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มต้านทานเวทแล้วก็ป้องกันสถานะ ชิ้นที่ 3 ออก Orb of the Magi เพิ่มพลังเวทลด cooldown แล้วก็ยังช่วยเพิ่มพลังเวทและพลังชีวิตสูงสุดด้วยครับและทุกครั้งที่ level up ก็จะเป็นการฟื้นฟูเลือดให้ด้วยนะ ชิ้นต่อมาออก Hecate Diadem เพิ่มพลังเวทอย่างมหาศาล ช่วงท้ายเกมออก Ra's Blessing เพิ่มพลังเวทลด cooldown และถ้าพลังชีวิตลดต่ำกว่า 40% ครับจะได้โล่เสริมขึ้นมาแล้วก็ได้รับเวทแวมไพร์เพิ่มเข้ามาด้วย ถ้าเกมยืดเยื้อต้องออกของกันตายครับ Blade of Eternity เสริมเกราะแล้วก็มี skill ฟื้นคืนชีพได้นะแล้วก็ยังช่วยให้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นไปได้อีก เรื่องที่ 4 rune สำหรับ rune ตามที่ระบบแนะนำนะครับ rune แดงเลเวล3 Desolate เพิ่มพลังเวทเจาะเกราะเวท rune ม่วงเลเวล3 Spirit เพิ่มความเร็วโจมตีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ rune เขียวเลเวล3 Strength เพิ่มความเร็วโจมตีเพิ่มเจาะเกราะเวท และสำหรับพลังแฝงผมก็จะใช้ตามนี้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเพนเก่งครับมีไอเทมเด็ดๆ rune เจ๋งๆพลังแฝงจะแนะนำก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างครับจะขอบคุณมากเลย เรื่องที่ 5 ข้อควรระวังเพนเป็นฮีโร่ในตำแหน่ง mage assassin ครับแต่ไม่ได้เล่นเหมือน mage นะเล่นแบบ assassin มากกว่าครับเข้าจังหวะสุดท้ายคอยเก็บ kill และที่ต้องระวังครับตัวนี้เลือดบางมากเลย ที่เลเวล5ครับ บวกกับเวเรส ไหวไหม ดูเหมือนจะไม่ไหวครับฝั่งนั้นมีดูดเลือดต้องใช้ท่าหนึ่งครับถอดจิตวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย และถ้าคิดจะเล่นฟาร์มหูตาต้องว่องไวครับดู minimap บ่อยๆเอลสุหลบอยู่ในพงหญ้า กระโดดเข้าไปอย่างรวดเร็วจะไปไหนใบมันตีเรียบร้อย อย่ามัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มครับ ฟาร์มเสร็จก็ต้องสนับสนุนเพื่อนด้วยนะ เวเรสมาคนเดียวเพื่อนอยู่2กระโดดเข้าไปช่วย รุมมัน ตี เรียบร้อย
Has been defeated.
แต่ถ้าคิดจะเล่นฟาร์มก็อย่าลืมเอามังกรแล้วก็ Dark Slayer ด้วยนะครับ จังหวะเหมาะที่น่ามาเอาก็คือตอนที่ฝั่งนู้นตายแหละ จังหวะที่ฝั่งเรามีคนมากกว่า ตีไปรัว แล้วที่ต้องระวังอีกอย่างครับ พลัง Energy ที่เพนใช้เนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถฟื้นฟูพลัง Energy โดยการใช้ท่า2นะ มาเก็บให้หมด เรียบร้อย ได้เวลาปิดเกมแล้วแหละ ฝั่งนู้นมากันแล้ว ใช้ท่า ulti 2เอลสุกระโดดเข้าไป โอ้โห เอลสุมันรู้วิ่งหนี แทงเข้าครับ คอยสนับสนุน ไม่กล้าเข้าเลย
Been defeated.
เฮ้ย โอ้โห มายืนอยู่ข้างหน้า assassin ควรยืนอยู่ข้างหลังนะครับ เข้าจังหวะสุดท้ายนะ จะดีที่สุด เผลอมายืนอยู่ข้างหน้าโดนล็อกตายเลย ต้องฝากความหวังไว้กับเพื่อนแล้วครับ โอเคสวยเก็บหมด5เดี๋ยวรอ creep
Defeated.
เรียบร้อย ป้อมสุดท้าย creep มาพอดี ขึ้นบ้านลุยเลยพวกเรา ฝากด้วย ยิงไปรัวๆ เรียบร้อย เอาชนะไปได้อย่างไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ตายมันจะเท่กว่านี้แหละ แต่ว่ายังไงก็ MVP เพราะเก็บคิวไปเยอะมากนะครับ สรุปโดยรวมสำหรับเพนก็เป็น assassin ที่เล่นง่ายเล่นสนุกมากนะครับ น่าจะเป็น assassin ในฝันของใครหลายๆคนเลยครับ คอยรอจังหวะสังหารอยู่ไกลๆครับ แล้วพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วเก็บคิวรัวๆ โคตรโกงเลยในตัวเนี้ย ใครสนใจก็ลองหามาเล่นกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ